มันผมว่าไม่เข้ากันเนาะ
มัน option เยอะไปนะอาจารย์นะสมัยโบราณมันไม่ใช่ไง
เออ มันไม่มีไม่รู้จักกับแครอท
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเนี่ยค่ะ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวรอชิมกันเลยครับนี่ สวัสดีครับป้าติ๋มครั
ค่ะเพื่อนๆ
บ
เอฟ ซี โดโด้ที่น่ารักทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้
นี้ป้าติ๋มอยากจะ
เมนู
เอ่อ present เรื่องมะระยัดไส้ค่ะ
อืมนี่อยู่นี่แล้ว
อาหารเพื่อสุขภาพอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะนี่คือส่วนผสมและเครื่องปรุงทั้งหมดนะคะ สิ่งสำคัญคือตอนนี้เราต้มน้ำสต๊อกนะคะ วันนี้ป้าติ๋มทำน้ำสต๊อกหมูนะคะน้ำสต๊อกหมูเนี่ยป้าติ๋มเคี่ยวไปแล้วหนึ่งชั่วโมงแล้วก็กรองในน้ำสต๊อกนี่ป้าติ๋มผสมเกลือพริกไทยกระเทียมและรากผักชีนะคะ
หอมเลย
ค่ะ
เดินเข้ามาก็หอมแล้ว
ค่ะอันนี้มันคือต้องต้องตรงนี้คือตัวสำคัญมากกว่าตรงนี้นะคะเพราะว่าเราน้ำซุปนี่เราไม่ไม่ได้ใส่พวก เครื่องปรุงรสอะไรทุกอย่างนะคะเคี่ยวน้ำกระดูกหมูแล้วก็กระเทียมพริกไทยรากผักชีและเกลือป้าติ๋มใส่แค่นี้ก่อนแล้วก็น้ำเห็ดหอม
อืม
นะคะเนี่ย
ซึ่งซึ่งมีมีคลิปไปแล้วเนาะเพื่อนๆลองไปดูอันนั้นสต๊อกผัก
ใช่ ใช่ค่ะ
สต๊อกผักก็มีสต๊อกหมูเออสต๊อกหมูก็น่าจะมี
ค่ะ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  ค่ะค่ะเนี่ยในในสต๊อกหมูนะคะ
อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปลองค้นคลิปดูแล้วผมใส่ไว้ใน
ค่ะ
end screen นะครับเพื่อนๆอ่า
ค่ะอันนี้คือน้ำสต๊อกหมูนะคะ สารมันเคี่ยวค่อนข้างเข้มข้นเพราะว่า เออมะระวันนี้ เราจะมาดูว่า วิธีเลือกมะระนะคะหนึ่ง ไม่เขียวมากเกินไป สองไม่สุกมากเกินไปสุกคือเม็ดเหลืองๆเขียวมากกับสุกมากเขียวเข้มๆเนี่ยมันจะทำให้ขม นะคะ
ก็เขียวตามที่เห็นเนี่ยนะผม
ค่ะเอาเขียวอ่อนๆนะคะ
ผมให้ดูใกล้ๆเนี่ยเขียวอย่างนี้
ค่ะเอาเขียวอ่อนๆเอาคลื่นที่มันหยักห่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ อืม
นะคะ เสร็จแล้วก็
หมายถึงรอยรอยหยักรอย
ลอยห่างเลยค่ะห่างๆไม่ถี่อย่างเงี้ยค่ะมันจะขมน้อยนะคะเสร็จแล้วเราหั่นเนี่ย หั่นเสร็จเนี่ย ตัวยางตรงเนี้ย มันทำให้น้ำแกงขมเราต้องแช่น้ำเกลืออย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนี่ป้าติ๋มแช่น้ำเกลือมาแล้วนะคะ
คือพอทำเป็นรูปร่างอย่างนี้ปุ๊บเอาแช่น้ำเกลือครึ่งชั่วโมง
ใช่ ค่ะค่ะประมาณนั้นนะเพื่อว่าเอายางตรงนี้ออกเพราะว่าตรงนี้มันจะทำให้น้ำแกงขม
อื ม
นะคะ
อืม
เสร็จแล้วพอหั่นท่อนๆอย่างเงี้ยเราก็คว้านเนี่ยค่ะเม็ดต้องไม่สุกมาก
อ๋อ
เม็ดต้องไม่เหลืองนะคะไม่แดงอะค่ะใช่ไหมคะพอไม่แดง
คือถ้าเม็ดแดงนั่นน่ะ
มันจะทำให้ขม
สีมันก็จะเขียวเขียวแก่ๆใช่ไหม
ค่ะถือว่าค่ะมันจะจัดแล้วไงคะเสร็จแล้วเราก็คว้านออกแค่นี้ค่ะเบาๆเนี่ยค่ะเราคว้านเบาๆแค่นี้นะคะ
อื ม
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเราคว้านเบาๆแล้วเราก็ไปแช่น้ำเกลือสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะคะไม่ต้อง เนี่ยค่ะแค่นี้ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปแช่น้ำเกลือนะให้แค่เอาเนี่ยค่ะคว้านออก เบาๆแค่นี้ค่ะนิ้วดัน เสร็จแล้วค่ะแค่นี้นะคะ และเอาตัวนี้ไปแช่น้ำเกลือเพราะยางที่ตรงนี้ที่ออกมาเนี่ยมันจะทำให้น้ำแกงขม เราแช่น้ำเกลือเพื่อไม่ให้ยางมันออกเสร็จแล้วเนี่ยแช่ไว้นะคะเราแช่น้ำเกลือ
อืม
นะถ้าเป็นเอาน้ำเกลือมานะคะ นะคะ เนี่ยแช่ทิ้งไว้อันนั้นป้าติ๋มแช่แล้ว
อ่า
นะคะเนี่ยค่ะแช่ทิ้งไว้
ประมาณ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงอืม
อันนี้คือป้าติ๋มทีนี้ ส่วนผสมของไส้นะคะ ส่วนผสมของไส้ที่จะยัด หมู นะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีใส่ไป นะคะ อันนี้เห็ดหอมนะคะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าใส่ไป ส่วนเห็ดหอมอันนี้ที่เหลือใส่เป็นน้ำซุปนะคะเคี่ยวให้มันหอมนะคะเนี่ยค่ะใส่ไป ใส่ไปนะคะ เคี่ยวไปนะคะ อันนี้ผสมน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย นะคะพอ วุ้นเส้นนะคะ หั่นประมาณนี้หนึ่งนิ้วได้มั้งนะคะสั้นๆใส่ไป
อืม
นะคะ อันนี้สำหรับโรยนะคะ กระเทียมเออเออ ต้นหอมกับผักชี
ต้นหอมบะ ครับ
นะคะไว้โรยเราตัดประมาณหนึ่งนิ้วนะคะผักชีเราไม่ต้องซอยนะคะประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ นี่นะคะป้าติ๋ม นี่นะคะ นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเก็บไว้โรยนะคะ
จ้ะ
โอเคเก็บ เดี๋ยวเรามาปรุงอันนี้กันก่อนนะคะ ที่เราจะยัด
อืมหอมน้ำซุปฮะ ป้าติ๋มไปเอาถุงมืออยู่
สำคัญที่สุดคือน้ำซุปนะคะเราปรุงรสที่ไม่เค็มจัดเพราะว่าเดี๋ยวความเค็มของไส้ที่มีน้ำที่มีเห็ดเอที่มีน้ำมันหอยมีซีอิ๊วขาวอยู่ในไส้เนี่ยมันจะออกมาในนี้เพราะนั้นน้ำซุปเราจะไม่เค็มมากนะคะเพราะเราเดี๋ยวมันจะต้องงวดลงอีกเพราะเราจะต้องตุ๋นนะคะด้วยไฟอ่อนๆนะคะ
คนชิมนั่งรออยู่นู่นแล้วนะ
ค่ะลองชิมดูว่ามันไม่ขมนะคะแต่มาร้านนี้มันก็ต้องมีขมบ้างนะคะอาจารย์จะไม่ให้ขมเลยไม่ได้แต่เราจะทำยังไงให้ขมน้อยที่สุดเท่านั้นค่ะก็เป็นวิธีของป้าติ๋มเอง
เดี๋ยว ใช่ใช่ แต่แต่ถ้าถามผมชอบผมนะ
อ๋อเหรอคะเอาอย่างนั้นไม่ต้องไม่ต้องแช่น้ำเกลือก็ได้ค่ะ
เออ
เดี๋ยวเรานี่นะคะขยำไป งั้นเดี๋ยวเราจะมายัด เดี๋ยวเด็กจะ
หอมรากผักชีกระเทียมไทย
ใช่ค่ะ คืออาหารไทยสิ่งที่ขาดไม่ได้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรากผักชีแต่มันช่วยทำให้มีความหอม เลือก
เมื่อก่อนเมื่อก่อนโดโด้กินก็เคี่ยเอาแต่หมูกิน
เหรอฮะ
พอตอนหลังตอนหลังๆรู้สึกว่าอร่อยหรือไงไม่รู้เคี่ยวหมูกินก่อน
ค่ะ
พอหมูหมดเหลือเหลือเหลือเนี่ยมะระลอยอยู่
มะระ ค่ะ
กิน
ค่ะ ถ้ามันไม่ขมเนี่ยเด็กๆเขาก็ทานได้นะคะอาจารย์ทีนี้ผู้ใหญ่อะแต่ก็เนาะหวานเป็นลมขมเป็นยาจ้ะ
<laughs> ใช่ แต่อย่างว่านะอยากกินมะระก็ไม่ต้องกลัวขมเนาะ
ใช่มะระมันต้องมีความขมบ้างนะอาจารย์
อืมมันก็เป็นยา
มันไม่ใช่ฟักนะคะที่จะไม่ให้ขมเลยแต่บางคนก็เอาขมน้อยก็อย่างเงี้ยค่ะแช่
ใช่
นะคะอาจารย์
ตะวันที่เคยต้องฟ้า
เดี๋ยวเราก็จะมายัด
มีคนร้องเพลงให้ฟังอะโดร้อง
ร้องเพลง
หนึ่งสองสามเก็บตะวันที่เคยต้องฟ้า
เออ เห็นไหมวันนี้อาหารไม่อร่อยนี่ไม่ได้เลยนะอาจารย์
อืม
แฮปปี้มีความสุข
เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ
อัดแน่นๆนะคะเพราะว่าถ้าเราอัดไม่แน่นเนี่ย
สิ่งที่เคยผิดหวังทำมา
เดี๋ยวมันจะหลุดนะคะอัดเข้าไปเลยไม่ต้องนั่นนะคะอาจารย์
หนึ่งตัวตนตนเด็ก
แน่นๆ
แสนตัน
เนี่ยอัดเข้าไปแน่นๆเลยค่ะ
เดี๋ยวคงไม่นั้นก็คงไม่ตาย
เปาะสุดๆเลยตั้งแต่ฟอง
ธรรมดาเวลาฟ้าบึ้ง
นะคะ
เมฆมน พายุฝนอยู่บนฟ้าฟ้า คงไม่นานตะวันตะแดนแรงกล้า
กดเข้าไปนะคะ
ต้องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า
ที่เห็นนี่กี่ลูกครับป้าติ๋ม
จะเอามาผิด
สองเองค่ะอาจารย์ค่ะ
สอง
หวังทำไม
แปลว่าลูกยาวลูกใหญ่
ใช่ใช่ค่ะเราเลือกลูกที่มัน ที่มันเขียวอ่อนๆ
เมื่อยังมีนะเด้อนะเด้อ เริ่มใหม่ อ่านเอาไว้ดังเด่นหนึ่งเดียว แน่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  แน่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  แน่แน่แน่
ระหว่างนี้ก็
ค่ะ
เห็ดหอม
ค่ะ
อืม เห็ดหอมนี่สดหรือแช่น้ำไว้แช่น้ำ
แช่น้ำอาจารย์เล่าน้ำมันต้มกับกับน้ำ
ธรรมดา
อ๋อใช่
เป็นน้ำสต๊อกค่ะ
ลาฟ้าพึง
มันถึงจะหอมนะคะอาจารย์
คือน้ำที่แช่ก็กรอง
ค่ะ ค่ะกรองแล้วก็มา
เอาเศษอะไรออกแล้วก็ต้มไปเลยอืม
ค่ะ ค่ะ
พายุฝนอยู่บน
ได้สีด้วยเนาะ
ค่ะแล้วมันก็
ฟ้าฟ้า
นี่เพลงเพราะไหม
ฝนไม่นาน
<laughs>
ตอนนี้อาหารอร่อยกว่าทุกมื้อนะอาจารย์
ตะวันตะแดนแรงกล้า
โอ้โห
ต้องให้ฟ้างดงาม ตะวันยังเคียงคู่ฟ้า
จะตัดตอนก็ไม่ได้เลยว่าจะตัดตอนก็
เอามา
เอฟ ซีฟังเพลงโดโด้อยู่
ฟังทำไม
อ่า ใช่ อ๋อมีลูกคอนะอาจารย์มี
เมื่อยังนี้
ใช่
มีเสียงสองเสียงสามนะอาจารย์ไม่ใช่ว่า
เลิกใหม่
คือเด็กออทิสติกเนี่ยดนตรีจะอยู่ในสมองเขา
ค่ะ
ทำเอาไว้ดังเช่น
ค่ะค่ะ
สังเกตว่า
เดีย
บางทีไอ้ตอนท่อนท่อนบรรเลงอ่ะ
ค่ะ
เขาก็จะรอ
อ่าฮะ
อย่างเราเราก็จะต่อไปเลยใช่ไหมฮะแต่ว่าบางทีอย่างเงี้ยเขา
อ่า อ่าเขาจะมีเสียงสองอ่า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 ฮะฮะมีดนตรีของเขาอยู่
เขาจะมีเมโลดี้อยู่ในอยู่ในสมองเขา
น้ำลด
คอแห้งเหรอ
คอแห้งแล้วกินน้ำแล้ว <laughs> นักร้องนักร้องจิบน้ำนะครับ โดเดี๋ยวกินอะไรแกงจืดมะระ ชอบไหม เมื่อเช้าว่าทานข้าวต้มมาเยอะ
อือหือ
ป้าติ๋มกรอกด้วยความรวดเร็วฟังเพลงพี่โดโด้ไปเอ่อยัดไส้มะระไป
ค่ะ
<laughs> นี่ครับ อืม
ใส่เลยนะคะ ติ๋มใส่เลยนะคะ
อ๋อนี่มีมีแบบมะระ
คือ
ส่วนที่
คืออันนี้คือปลายลูกใช่ไหมคะซึ่งมันจะแหลมแหลมป้าติ๋มคิดว่ายัดแล้วมันไม่สวยก็เนี่ย
อ่าตรงปลาย อืม อืมอืม
เอามาทำอย่างนี้ค่ะมันกรอบไหม
<laughs> อ่า
อ่าฮะนะคะ
คืออันนี้เพื่อความสวยงาม
ค่ะอันนี้เพื่อความสวยงาม
แต่ถ้าเกิดเป็นผมทำมาแหลมๆนะผมยัดเข้าไปเลย <laughs> ยัดก้นแหลมไปอย่างนั้นแหละ
มันไม่สวยอาจารย์อันนี้ก็เดี๋ยวก็อย่างนี้ก็เหมือนนี่นะคะตอนนี้เราไม่จะไปยุ่งกับเขาแล้วนะคะเพราะเราปรุงน้ำน้ำซุปเรียบร้อยแล้วค่ะเราจะตุ๋นไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ อ่าเรียบร้อย
ค่ะ
นี่ไฟ
ไฟอ่อนๆค่ะปานกลางแล้วเดี๋ยวค่อยๆช้อนช้อนช้อน
อ่อน อ่าอ่า มีมีคนเขาบอกเออมีอะไร ปิดฝาไม่ปิดฝาขมไม่ขมใช่ไหมป้าติ๋มถามให้กันให้
คือคือสูตรของป้าติ๋มเนี่ยคือแช่น้ำเกลือ
แช่น้ำเกลือแล้วมันไปละ
ค่ะอ่าแล้วก็วิธีเลือกมะระ
อ่า อืม
ซึ่งไม่เขียวจัด ไม่สุกเม็ดแดงอะไรเงี้ยมันทำให้ขมนะคะทีนี้ถ้าแบบพวกคนแก่อย่างคุณแม่ป้าติ๋มเนี่ยเขาไม่แช่อะไรเพราะเขาทานต้องการทานขม
อ่า อ่า ใช่ใช่แบบผมอ่ะ
อาจารย์มะระขี้นกไม่ขมกว่าเหรอใช่ไหมฮะเขาก็ทานไง
ใช่ ใช่ฮะ จิ้มน้ำพริกสดๆด้วยนะบางทีอะเคี้ยวขมนั่นเลยอ่ะ
ใช่เขากินดิบๆอ่ะ ทีนี้เด็กวัยรุ่นเขาไม่ทานเราก็พยายามทำให้มันขมน้อยที่สุดแต่ป้าติ๋มว่าแช่เกลือเนี่ยโอเคนะค่ะค่ะเดี๋ยวลองดูค่ะ
ใช่ อ่า อืมก็เป็นอีกสูตรหนึ่งแต่แต่ไอเรื่องปิดฝาเดือดไม่เดือดปิดฝาไม่ปิดฝาอะไรอันนี้ไม่รู้
ติ๋มว่า ค่ะมันจะทำให้ดูเขียวขึ้นมั้ง
อ่าใช่
การปิดฝาให้เดือดเนี่ยมันเหมือนมะเขือที่
คือเขาบอกว่าอย่าปิดฝา ที่ผมที่ผมได้ยินมานะอย่าปิดฝาถ้าเดือดแล้วถ้าปิดฝาเนี่ยมะระจะขม
ฮะ ฮะ ปกติแล้วของป้าติ๋มเนี่ยก็ไม่ปิดฝาอยู่แล้วเพราะติ๋มมีของป้าติ๋มเนี่ยปิดฝาน้ำแกงมันจะขุ่น
อืม อ่า
มันจะไม่มีความระเหยฮะเนี่ยติ๋มไม่เคยปิดฝาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องช้อนแล้วก็ค่อย
อ่านี่ไง อ่า แล้วก็แล้วก็บอกว่าอย่าให้เดือดแรง แต่ผมว่าเดือดแรงมันทำให้น้ำแกงขุ่น
ๆน้ำแกงขุ่นอาจารย์
ทำให้หมูหลุดมากกว่าเนาะหมูจะหลุด
ใช่ฮะฮะ ถ้าอาจารย์จะตัวหมูหลุดอาจารย์เอาไม้จิ้มฟันอะที่ยังไม่ได้นั่นนะฮะล้างให้สะอาดที่อาจารย์จะซื้อแล้วแล้วก็เสียบไปนิดหนึ่งเพื่อบังคับไม่ให้เขาหลุดแค่นั้นนะ
อ่าใช่ แต่แต่ผมมองว่าไอ้ไอ้วุ้นเส้นน่ะมันทำให้มันหมูมันแน่นขึ้นไหมหมูมันก็จะไม่หลุดอ่า
ใช่ก็แล้วก็ ค่ะหดให้แน่นขึ้นค่ะค่ะ
ใช่ใช่ มันเหมือนกับว่าเอ่อเมื่อก่อนผมไม่ได้ใส่วุ้นเส้น
อ่าฮะ
แล้วพอนั้นปุ๊บเหมือนกับมันมันมันหดตัว
ค่ะ
มันหดตัวแล้วมันก็มันก็ทำให้พื้นที่มันโบมันก็หลุดออกมา
หลวม เสร็จค่ะเสร็จแล้วอาจารย์ถ้าก่อนหน้านี้อาจารย์จะเอาไม้จิ้มฟันอะล้างให้สะอาดใช่ไหมคะหลังจากที่เราซื้อค่ะก็บังคับเข้าไปนิดแต่เวลาเสิร์ฟให้แขกดึงออกดึงออกเสร็จแล้ว
มันหลวมใช่ใช่ อืมเสียบ อืม แต่แต่ว่าพอใส่วุ้นเส้นไม่หลุดอ่ะ
เหรอฮะ
มันมันเหมือนกับมันมันวุ้นเส้นมันดันทำให้อยู่ทรง
อันนี้ลูกค้าป้าติ๋มเนี่ยเขาเขาฟิกเลยว่าขอให้ใส่วุ้นเส้นเพราะเขาอยากทานเอง
อ๋อ ให้มีวุ้นเส้น
ให้มีวุ้นเส้นถึงก็อ่า
แต่แต่กรณีไม่ไม่มีวุ้นเส้นป้าติ๋มก็ก็ก็ไม่ใส่แล้วก็ไม่ใส่ก็ไม่มีปัญหาอะไร
อ่าฮะก็แล้วแต่คนชอบ
ใช่ แล้วแล้วแล้วถ้าเกิดเป็นร้านค้าคนก็จะพูดว่า ประหยัดหมู
อืม save อันนี้เดี๋ยวไม่ได้ซีเรียสค่ะ
<laughs> อ่าใช่นี่นี่คือลูกค้าบอก
ค่ะ
แต่ผมก็ชอบนะใส่วุ้นเส้นอะไรต่างๆเนี่ยกินเปล่าๆใช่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 
นะ นะฮะ ก็มันก็เหมือนแกงจืดอย่างหนึ่งนะอาจารย์เนี่ยแล้วเราก็ตุ๋นจนกว่าจะนิ่มเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ช้อนค่อยๆช้อน
อืม อันนี้น่าน่าจะใช้เวลาประมาณ
เดี๋ยวเราดูว่านิ่มน่าจะชั่วโมงนะอาจารย์
ครับครับ
น่าจะชั่วโมงเพราะถั่วนี่สอง
เออเคยเห็นบางคนเขาก็เอาเศษเศษอันเนี้ยยัดเข้าไปตรงกลางของหมูสับที่อยู่ที่อยู่ในในมะระ เอ่อ
เศษอะไรฮะ
เศษเอ่อเศษมะระที่เป็นชิ้นส่วนอ่าเขาหั่นหั่นเป็น
เนี่ยเหรอฮะเหรอฮะ ฝอยๆเหรออาจารย์
หั่นเป็นยาวๆแล้วเขาก็ยัดเข้าไปอยู่ตรงตรงตรงกลางของหมู
อ่าฮะ อ่าฮะ
อันนั้นประหยัดแน่ <laughs> ประหยัดหมูแน่
แต่แต่ป้าติ๋มว่านะใน
ใส่อย่างนี้ไปเลย
ในไส้เนี่ยนะคะถ้าต้องการให้สวยเอาต้นหอมอะซอยเข้าไป
ครับ อื
ซอยเข้าไปมันจะมีสีเขียวขาวอยู่ในนั้นอย่างเงี้ย
ม อืม บางคนก็แครอท
เออ
แต่แต่ผมไม่เอานะผมไม่ชอบ
แล้ว นะฮะ
<laughs> มันผมว่าไม่เข้ากันเนาะ
มัน option เยอะไปนะอาจารย์นะสมัยโบราณมันไม่ใช่ไง
อ่า มันไม่มีไม่รู้จักกับแครอท
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเนี่ยค่ะ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวรอชิมกันเลยครับนี่ อันนี้ถ้าถ้ามันมีฟองอะไรก็ช้อนออกหน่อยนะฮะ
สักพักหนึ่งอาจารย์ให้น้ำเข้าที่ก่อนเพราะว่า
อ่า
ถ้าอาจารย์รีบช้อนเนี่ยไอ้กระเทียมพริกไทยอะไรที่มันอยู่ในหมูในอะไรอย่างเงี้ยมันหาให้มันต้องการให้น้ำแกงเราจะช้อนให้เขาเคี่ยวให้เขาได้ที่ก่อน
อ่ามันมันไม่หอม ครับครับอ่าเดี๋ยวมาชิมกันครับ นี่อีกสักครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับป้าติ๋ม
ค่ะใช่ค่ะอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ
ช้อนฟองไปเรื่อย
ค่ะค่ะค่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวน้ำแกงจะได้ไม่ขุ่น
ๆอืมแต่หอมแล้วครับ อืมช้อน ทั้งฟองทั้งมันเลยนะใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ ร้องเพลงอะไร โดจะร้องเพลงอะไรให้ป้าติ๋มฟังอะ ฮะ
คนชิมคนชิมนั่งรออย่างใจจดใจจ่อฮะ
งั้นโดร้องเพลงก่อนเลยร้องเพลงสักเพลงก่อนสิ
เราร้องเพลงนะ เราร้องเพลง
เอาดิ ฮะ
เพลงอะไรดี
เอาเพลงอะไรดีอะโด
เพลงอะไรดี
เอาเพลง
เพลงอะไรดี เพลงอะไรดีลุงขี้มา
อ่ะ
ลุงขี้มา
อ่าเดี๋ยว
ลุงขี้มา
ลุงที่เมาก็ดี
ลุง ลุงพี่
นึกเนื้อเหรอ
ลุง
อ่ะร้องซิโดร้องลุงที่เมาซิ
ลองลองลองมึง ลอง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 ที่
ร้องซิโดร้องเพลงอ่ะ
ลองที่หนึ่งหนึ่งสองสามอุทา อุทาหรณ์เป็นของคนรุ่นเก่าพี่ชายชาราเป็นคนขี้เมา
เออเพราะเพราะ เพราะเพราะเพราะ
งานการไม่มีทำแต่กินแต่เหล้า
เพราะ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 
กินตั้งแต่เช้า ทุกที่วัน
จากจบไปหนึ่งเพลง
น่าจะได้แล้วนะหลังจากจบไปหนึ่งเพลงนะนิ่มแล้วนะอาจารย์
อืม
โอ้นี่ดูต้องร้อนมาก
อ๋อรู้แล้วที่โดโดเขาหน้าตาไม่สเบยเมื่อกี้เนี่ยเขามีเสียงก่อสร้างเนี่ย
เพราะ เออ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 เนี่ยเครื่องเนี่ยนี่
เขาเขาจะไม่ค่อยชอบเสียงอย่างนี้
อืม ชอบอือฮึ อือฮึ
แต่ก็ถูกแล้วที่เราให้เขาร้องพงร้องเพลงให้ให้เขาจะได้
มันจะกบกบไอ้นี่
เบี่ยงเบนความสนใจ
ใช่
นี่ก็เป็น Autistic Life Skill ไปในตัวนะครับเพื่อนๆครับ
ไปทานกันดีกว่า
อ่า
เดี๋ยวนะคะ
ป้าติ๋มไม่ต้องเยอะผมกับพี่โดโด้เพิ่งทานอ่าฮะฮะฮะเพิ่งเพิ่งเพิ่งทาน
คนละลูก นะคนละลูกโอเคนะ โอเค
เพิ่งทานข้าวต้มกันมามื้อเช้า
อืมก็นี่ไม่ได้ทานข้าวค่ะทานเป็นน้ำซุปอะไรแค่นี้
จ้ะ วันนี้วันหยุดฮะตื่นกันสายๆ แล้วผมก็ไปตลาดทำข้าวต้ม ครูตั๊กก็เก็บกวาดบ้าน แล้วก็ ตัดต่อคลิป รอป้าติ๋ม เตรียม
วัตถุดิบ
วัตถุดิบที่จะทำ
อ่าฮะ
เมนูนี้นะ
นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
โอเค
นอกจากป้าติ๋มจะทำแล้วเนี่ยการจัดจานจัดอะไรนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับป้าติ๋มเสมอ
แน่นอนเลยอันนี้สำคัญมากเลย ผักชีปกหมดประคองอาจารย์โรยอ่ะ
เมื่อกี้เห็นว่ามี อะไรนะ เอฟ ซี บอกว่าจะจะทานอะไรอาหารทะเลใช่ไหม
ใช่
กุ้มใจเรื่องปลาหมึก
มันไม่มีความสดเนี่ยแล้วก็จะ
อืมคือ
อาหารทะเลนี่คือมันต้องสดอย่างเดียวนะมันจะช่วยได้เยอะมันหวานนะคะอาจารย์
ใช่ ไม่สดก็ไม่อยากทำใช่ไหมแช่น้ำเกลือแช่แข็งมาก็
ใช่ใช่มันเสียฮะ ฮะมันแล้วมันก็เค็มแล้วมันก็แช่อะไรมาก็ไม่รู้ โอเคไหมหรือเอาน้ำซุปอีกอ่ะ
อืม ครับ
เอาน้ำซุปอีกหน่อยดีกว่า
และไม่ต้องเยอะครับไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
มันนะ เพราะเดี๋ยวติ๋มจะต้องปิดแล้วพรุ่งนี้ติ๋มต้องอุ่นให้ลูกค้ามันจะเละไปไง
ครับ นี่อ่า
โอเคค่ะ
ป้าติ๋มโชว์เลย
เสร็จแล้วนะคะมะระยัดไส้ของป้าติ๋มค่ะ มาทานด้วยกัน
อืมโอเคครับ อ่าไปเดี๋ยวผมถือไปอีกถ้วยหนึ่ง
จ้ะ
นี่
โดนั่งโดนั่งสิลูกโดอย่าเพิ่งนั่นนะโดร้อนมากเลยนะลูก
อ่า อ่าโดใจเย็นๆโดใจเย็นๆอ่าโด
เอามา อ่ะ โดนั่งก่อน มาอาจารย์เดี๋ยวหก
นี่ครับ อ่า วันนี้ท้องฟ้าสว่างมาก
อ่ะโดนั่ง ลากมา
อย่า
อือหือ
อ่า
เป่า
โดยโดยอย่าเพิ่งกินนะเป่าก่อน
ร้อนร้อนมากนะลูกร้อนนะลูก
อาโดเป่าก่อนอ่าเอาช้อนมีช้อนไหมมีช้อนมาเป่า เป่า
สวัสดี
เมเมนูนี้ก็อยู่ในในเมนูในแต่ละวันใช่ไหมครับป้าติ๋ม
ใช่ค่ะแต่ผ่านไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วค่ะอาจารย์
อ๋อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วงั้นอย่างนี้เกิด
ค่ะผ่านไปแล้วค่ะ
เอฟ ซี อยากทานก็
ก็บอกล่วงหน้ามาค่ะสองวันนะคะเพราะติ๋มก็ต้องน้ำต้มน้ำกระดูก
อ่ะบอกล่วงหน้า ก็เข้ากลุ่มไลน์นะฮะหรือว่าเบอร์เบอร์โทรศัพท์ของของป้าติ๋มก็อยู่ด้านล่างนี่แหละแล้วก็
ค่ะเดี๋ยวอาจารย์ก็ขึ้นเบอร์
เข้ากลุ่มไลน์
ค่ะ
เข้ากลุ่มไลน์ก็มีลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เข้ามาคุยกับป้าติ๋มเข้ามาถามเมนูอะไรต่างๆก็ได้นะครับ อ่ะฟิโดชิม นะฮะ
ลูกค่อยๆเป่านะลูกค่อยๆเป่านะเดี๋ยวป้าติ๋มเดี๋ยวป้าติ๋มดูฮะ
ป้าติ๋ม เนี่ยถ้าจะดูว่า ที่ถูกต้องอะไรยังไงเนี่ยเห็นไหมกินซุปป้าติ๋มก็ช้อนช้อนซุป
ร้อนนะโดนะอ่ะ
โอ้โห
โดเป่านะร้อนค่อยๆนะ ซดน้ำซุปก่อนนะ
นี่ครับนี่
อ่าฮะ
นี่
ถูกต้อง
ร้อน
วันนี้ แดดสว่างมากครับเปิดนี้แสงจะมากไปผมลดลดแสงลงหน่อย ลดแสงลงหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวมันสว่างเวอร์ อ่า ชิมสิเดี๋ยวผมชิมบอกรสชาติก่อนนะพี่โดพี่โดรอก่อนนะ รอให้หายร้อนก่อน ตักแต่หมู น้ำก่อนดีกว่า กลัวเพราะว่าตักขึ้นมาร้อนๆเลยครับเมื่อกี้ อืมกลมกล่อมมากเลยอ่ะ ป้าติ๋ม
ครับ
แทบจะ ความขมหายไปหมดเลย
ฮะไม่มีอาจารย์ไม่มีความขมเลยค่ะ
<laughs> ใช่ แต่แต่แต่ว่า ถ้าอาจจะขัดใจคนที่ชอบขมนะ
อ่า
อย่างผมเนี่ยเมื่อกี้ผมบอกว่าความขมหายไปหมดเลยป้าติ๋มจริงๆอ่ะมันก็มีขมหน่อยๆนะแต่ว่า
ใช่นิดนิดแทบจะไม่มี
คนคนคนกินขมไงผมคนกินขมไง
ฮะ อย่างอย่างโดเงี้ย
ครับถ้าผมทำเนี่ยผมไม่น้ำกงน้ำเกลือหรอกผมลงเลย อืม ใส่วุ้นเส้นแล้วมันแบบ
ร้อน
โยยา
มันมีอะไรแบบเคี้ยวสนุกสนุกหน่อยอ่ะ
มันเทคมันมี texture ในการเคี้ยวอาจารย์มันมี
ใช่ใช่ใช่ครับ
texture ในการ
อ่ะพี่โดพิมพ์
โดลองสิลูกเดี๋ยวร้อนนะ
อืม
อืมมันยังร้อนอยู่อ่ะโดเอ้ย อ่ะโดเป่าเลยลูกเป่าเลย
อ่ะโดเป่า
เป่าอ่ะโดเป่าเป่า
เป่าฮะเขาเขาเขาพอพอรู้แหละ
เขาเป่าได้เออร้อนร้อนร้อนนะโดร้อนนะลูก
เป่าอ่าโดเป่าก่อน
เป่าก่อนโดโดเป่าก่อน
มีอ่ะถ้าเอาซ่อมให้เขาเขาจะไอ้นี่ไม่เขา
ได้นะได้ไหมได้นะ
เขาจะช่วยเหลือตัวเองถ้าถ้ามีถ้ามีซ่อม
เออฮะ หรือว่าช้อนกับช้อนอาจารย์
เอาซ่อมก็ได้ครับ เพราะว่า พอบอกจะได้ซ่อมดีใจเลย เพราะว่าเขา
ขอบคุณครับ
ครับ
เขาจะได้จะได้ไม่หก
ดูที่น้องบอส
อืมเออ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 โอ้
นั่นแหละววิธี คือพอพอเขารู้ว่าร้อนเนี่ยเขาจะ
เออเออเออ
กระจายเขาจะกระจายความร้อน
เออ เออ
แต่การกินอาจจะดูไม่สวยงามเนาะ
หน้า
แต่เนี่ยความปลอดภัยของเขาพอเขารู้ว่าร้อนเขาจะทำอย่างนี้ฮะ
ใช่ใช่เออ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 
ฝนตก
อืมอืม
แต่อย่างว่าไม่ได้นะพอพอสักพักนึงป้าติ๋มมันมันมีขมขมติดอยู่ที่โคนลิ้น
แล้วเขาก็
ผมรู้สึกอ่าอร่อยอร่อยอร่อย
อ่า อ่า
ผม ทานไปเมื่อกี้นี่มีขมขมอยู่ที่ปลายลิ้นแต่ว่ายังไม่ได้ทานเนื้อไงเดี๋ยวชิมที่เนื้อ มะระหน่อย แต่อันนี้ก็ยังไม่แบบไม่ถึงกับเละเนาะเพราะว่ามันเพิ่งต้มไม่ไม่เท่าไหร่
ใช่ยังค่ะ ฮะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าติ๋มต้องตุ๋นอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ลูกค้าถ้าถ้ามันได้พอดีของวันนี้พรุ่งนี้จะเละค่ะอาจารย์ค่ะ
ใช่ ใช่ อืม ชิมครับเมื่อกี้กินแต่น้ำผมไม่ค่อยรู้สึกถึงความขมสำหรับคนที่ชอบขมอย่างผมนะกินเนื้อฮะ อืม โอเคลงตัว
เป่าโดเป่านะลูก
ลงตัวเพราะว่ามีความขมกินมะระต้องขมต้องมีความขมหน่อยๆ อืม แต่โอเคเลยครับถ้าเด็กไม่ชอบกินขมเนี่ยอย่างโดโด้เนี่ยขมมากเขาก็ไม่ทานแต่นี่เขาทานได้
ใช่
โดเป่าก่อนนะ
ร้อนไหมลูกร้อนไหม
งั้นก็คลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับ เอาไปทำกันนะครับเอาลองไปรับทำรับประทานดูแต่มะระผมว่าทำก็ต้องทำเป็นหม้อใหญ่ๆนะป้าติ๋มนะซื้อมันลูกอย่างน้อยก็ซื้อลูกหนึ่งอ่ะ
ใช่ ค่ะลูกหนึ่งก็เยอะลูกเดี๋ยวนี้ลูกใหญ่ค่ะ
ใช่ก็เยอะก็ต้อง ก็หมูก็ต้องประมาณซื้อก็ต้องซื้อประมาณครึ่งโลอ่ะทำลูกหนึ่งอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใหญ่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ถ้าทำเยอะแล้วมันเยอะเกินไปอะไรยังไงก็สั่งป้าติ๋มทานแล้วกันจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะฮะก็โทรมาหาป้าติ๋มตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างเนี่ยนะฮะหรือจะสั่งซื้อยังไงก็เข้ากลุ่มไลน์ที่
<laughs> ได้ค่ะได้
ที่มีข้อมูลอยู่ด้านล่างแล้วกดกดลิงก์ลงไปปุ๊บก็ วิ่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ครัวเพื่อนป้าติ๋มเลยนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีข้อมูลสอบถามเมนูอะไรยังไงก็ป้าติ๋มก็รอพร้อมที่จะตอบแต่ว่าป้าติ๋มเวลาไหนจังหวะไหนป้าติ๋มสะดวก
สิบโมงไปแล้วค่ะจนถึงแบบสักเย็นเย็นได้หมดเลยค่ะแต่ช่วงประมาณหกโมงถึงสิบโมงเนี่ยไม่มีเวลารับโทรศัพท์นะคะ
นะฮะ ครับ อื
ค่ะ
ม ไลน์ก็เหมือนกันใช่ไหมทิ้งข้อความไว้
ใช่ค่ะไม่ได้อ่านแหละค่ะแล้วเดี๋ยวก็กลับมาอ่านตอบให้ค่ะ
แล้วเรามีอย่างนี้ด้วย เอฟ ซี บางคนเนี่ยบางทีทิ้งข้อความไว้แต่ไม่ได้กดไปตรงชื่อป้าติ๋ม บางทีข้อความก็เลื่อนไป
ค่ะใช่
ตอนนี้มันมีวิธีการเพื่อนๆครับที่จะให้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 ไม่หลุดนะเพราะว่าไลน์มันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
พอมีคนอยู่ในกลุ่มไลน์ของเราเยอะๆส่งสติ๊กเกอร์กันบ้างก็เลื่อนไปบางที
ค่ะ
บอกอะไรป้าติ๋มเนี่ย มันก็เลื่อนหายไปก็อาจจะกดข้ามไปอะไรไปเพราะนั้นจะส่งข้อความถึงป้าติ๋มสั่งของถ้ากลัวจะ พลาดกดไปตรงชื่อนะฮะหาหาชื่อป้าติ๋มไม่ไม่กดตรงรูปนะ กดตรงชื่อป้าติ๋มป้าติ๋มก็จะเป็นเป็นชื่ออะไรนะในไลน์
ครัวเพื่อนป้าติ๋ม
อาครัวครัวเพื่อนในกลุ่มไลน์กลุ่มนะ
ใช่
อ่ากดไปตรงชื่อมันจะมีเตือนคำว่ามีผู้กล่าวถึงคุณ
ค่ะ
ป้าติ๋มก็จะเห็นว่าเออมีคนกล่าวถึงเราก็จะก็จะกดไปตรงนั้นแล้วก็มันก็จะวิ่งไปที่ข้อความของคุณมันก็จะไม่ขาดตกบกพร่องกันนะครับอ่า
อ่า ค่ะ
นะป้าติ๋มมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อืม ป้าติ๋มไม่มีอะไรแต่ป้าติ๋มก็อยากจะฝากไว้ว่า
อยากบอกเอฟซี
ประเทศไทยมันเป็นประเทศเล็กๆบนโลกใบนี้บนแผนที่โลกแต่อาหารไทยป้าติ๋มเชื่อแน่ว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกนี้เลยนะคะ
ครับ
ขอให้ภูมิใจกับตรงนี้นะคะ ติดหนึ่งใน top สิบหนึ่ง top five ทุกปีค่ะ
ครับ ได้ข่าวว่าเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะมีผู้ใหญ่มามาทานนะป้าติ๋มนี่นี่ก็จะเหมือนกับอะไรนะ อะไรอะไรที่เขาขายแค่โต๊ะเดียวต่อวันอะไรคล้ายๆอย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> โอ้ยรับแขกทุกวัน
แต่แต่ว่าแต่ว่าไม่ถึงขนาดนั้นนะก็ต้องเลือกเลือกเลือกตัวบุคคลไม่ได้ทำให้ทุกคนนะ
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ แล้วก็ อืมปฏิเสธไม่ได้นะแขกพวกนี้
ใช่ใช่
ผู้ใหญ่
ครับ
ค่ะ
นะงั้นวันนี้ขอบคุณป้าติ๋มมากครับสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปโดครับขอบคุณป้าติ๋มก่อน
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะแม่ค่ะค่ะค่ะสงสัยกัน
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับเป็นไง
บัดดียังครับ
นี่ สวัสดี เอฟ ซี ยังนี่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  นี่ฮะ แล้วก็โดโด้เมื่อก่อนไม่ไม่ทานนะฮะแต่เนี่ยทาน
เก่งมาก
เจอกันคลิปต่อไปครับ